สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าน้องหมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากเลย เพราะฉะนั้นแม่แหม่มต้องดูแลพวกเขาให้ดีที่สุดนะคะ ทั้งเช้าและเย็นก็จะมาแปรงฟันให้พวกเขา ปกติแล้วจะใช้เจลแต้มสำหรับกำจัดคราบหินปูน รอไว้ครึ่งชั่วโมงจากนั้นก็ทำการแปรงฟันได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นยาสีฟันแนะนำให้ใช้สำหรับน้องหมาโดยเฉพาะนะคะเริ่มได้เลยค่ะ พี่เดียวพี่หม่อน แปรงทุกวันเช้าเย็นฟันเขาจะได้สะอาดสดชื่นนะคะ เริ่มต้นจากพี่เดียวก่อน พี่เดียวจะแปรงเรื่อยๆอยู่แล้ว พี่เดียวก็จะมีความเคยชินกับแปรงสีฟัน เด็กดียอมให้แม่แปรงทุกวันเลย พี่เดียวอายุประมาณ 12 ปีแล้ว แต่ว่าฟันยังแข็งแรงอยู่เลย เพราะว่าต้องใส่ใจดูแลสุขภาพฟันให้เขาทุกวันนะคะ แรกๆ พี่เดียวจะไม่ชอบกลิ่น แล้วก็เจลของยาสีฟันต่างๆ พี่เดียวก็จะไม่ค่อยยอม แต่เมื่อเราแปรงทุกวันทุกวันเขาก็จะรู้กิจวัตรประจำวัน เขาก็จะยอมแต่โดยดีค่ะ จริงๆ แล้วอาหารก็มีส่วนสำคัญนะคะ แนะนำว่าเป็นอาหารสำหรับน้องหมา ถ้าเป็นอาหารเม็ดก็จะทำให้คราบหินปูนเกิดช้าขึ้นค่ะ ต่อไปก็พี่ใบหม่อนของเรานั่นเอง น้องใบหม่อนจะอายุ 13 ปีแล้ว แต่ว่าฟันก็ยังโอเคอยู่เลยค่ะ ถ้าเทียบกับน้องๆวัยเดียวกัน เขาก็ยังน่ารักสดใส ได้เวลาอวดรอยยิ้มหล่อๆกับเพื่อนๆแล้ว จริงๆ นอกจากเราจะดูแลเขาแล้ว เขาก็ดูแลเราอย่างดีที่สุดค่ะ สังเกตว่าเวลาแม่แหม่มเศร้าๆนะคะ เขาก็จะคอยมานั่งเฝ้าไม่ห่าง มาสะกิดมายิ้มให้ให้เรากอดให้เราหอม เพื่อนที่ดีและซื่อสัตย์สำหรับมนุษย์เราเสมอมา ก็คือน้องหมาที่บ้านเรานี่เองค่ะ พอพี่เดียวมาปลอบแม่แหม่มพี่ใบหม่อนก็ตามมานะคะ เด็กๆบ้านนี้น่ารักละมุนอ่อนโยนมากเลย ไม่เคยปล่อยให้แม่นั่งเหงานั่งเศร้าคนเดียว เป็นความน่ารักสดใสที่อยู่ใกล้ตัวเราทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ